วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม One Piece Bounty Rush นะ อันนี้ก็ เอ๊ะ ผมไม่ได้เปิดเนี่ยเดี๋ยวดูซิว่าเข้าได้ยังเอ่ย โอ้โห อันนี้เนี่ยก็ ประมาณ 2 วันได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันปิดตั้งแต่ เช้าของ วันอังคารใช่ไหม ตอนนี้มาวันไม่ใช่เช้าของวันพุธสิ แล้วก็ ไม่ใช่ เช้าของวันพฤหัส นี่ก็นับไปเป็นวันครึ่งแล้วเนาะ ใช่ไหมถ้าผมนับไม่ผิดอ่ะ จะ2 วันแล้วอะนะครับ หรือว่าผมตกเลขก็ทุกคน <laughs> ถ้าผมนับผิดก็ขออภัยนะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเวลาเนาะก็ตอนนี้ก็ สี่ทุ่มสิบ ของวันศุกร์ เนาะ 20 ตุลาคมนะครับ ก็ ตอนนี้เซิร์ฟก็ยังเข้าไม่ได้นะ แต่ผมเห็นของญี่ปุ่นเข้าได้แล้วเนาะแต่ของนี่ก็ของแค่ ของเราอะ บ้านเราอะนะครับ มันยังไม่เปิดนะ แล้วอันนี้ผมก็ยังงงๆอยู่นะว่า ทำไม ญี่ปุ่นมันเปิดแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นที่App Store ใช่ไหมที่เขาบอกอะ ที่ผมไปตามอ่านที่ทวิตนะครับ ชื่อใหม่มันก็คือ X นะครับ คือเขาบอกว่ามันเป็นที่ App Store ทั้งอย่างนี่แหละผมก็ไม่ได้อ่านละเอียดนะแต่แค่แบบเห็นมันผ่านว่าเป็น App Store นี่แหละ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะญี่ปุ่นน่ะผมก็มองว่า ก็ต้องมีหลายคนแหละที่ใช้แอป App Store ก็คือ iOS อ่ะ แต่ทำไมเขาเล่นได้แล้วผมก็ยังงงๆอยู่นะ หรือว่า ญี่ปุ่นเขาแก้แล้วแต่เขายังไม่ได้แก้ของเราหรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังงงๆแก้เฉพาะเซิร์ฟเขาแต่ยังไม่ได้แก้ในเซิร์ฟของเราหรือเปล่า เซิร์ฟของเรานี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเซิร์ฟเอเชียหรอหรือว่าเซิร์ฟอะไรอะ global อะใช่ไหม เขาแก้ของ ญี่ปุ่นแต่เขาไม่ได้แก้ของเราอะผมก็ยังงงๆอยู่ ญี่ปุ่นตอนนี้ก็เล่นกันแล้วนะเซิร์ฟญี่ปุ่นใครที่อยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นก็เล่นกันหมดละเล่นได้หมด อันนี้ก็ ผมก็ยังงงๆอยู่นะใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะหรือว่าถ้าข้อมูลผมตกหล่นยังไงก็บอกได้นะ แล้วส่วนของรางวัลที่มันแจกเนี่ยผมมองว่า มันแจกน้อยอ่ะจริงๆนะเพราะว่าอย่างฉลองครบรอบ9 ปีอ่ะใช่ไหม ไม่ใช่สิคุณ9ปีมา LINE Ranger นี่หว่าผิด <laughs> ขอโทษเบอร์ มันฉลองครบรอบ4ปีครึ่งอย่างเงี้ยมันแจกทีก็250 300หรือครั้งก็500เลยอ่ะ มันแจกเยอะอะ แต่อันเนี้ยคือคุณทำให้ผู้เล่นแบบ เสียแบบเขาเรียกว่าไงนะ เสียกำลังใจดีกว่าเนาะ เสียกำลังใจในการเล่นเกมอ่ะคือแบบ คุณมา ปิดเขาแบบ2วันน่ะ คืออย่าง LINE Ranger อย่างเงี้ยคือถ้าสมมุติอะมันปิดที่ผมเคยเจอนะ ที่ผมเล่นน่ะมัน อย่างไม่นะคือมันปิด10โมงเงี้ย ก็คือมันก็ปิดถึงแค่แบบ ไม่เกินวันหนึ่งอะ อย่างมากสุดนี่คือวันหนึ่งนะก็เต็มที่แล้วนะครับแต่นี่มันปามา2วันแล้วอะแล้วคุณแจกมาแค่เนี้ย ผมก็เลยมองว่า มันเสียความรู้สึกนะแล้วไอ้การที่คุณทำให้ คนที่แบบว่า เติมเกมผมมองว่าเซิร์ฟ global อะของเราอะเติมเยอะมากนะเผลอๆเติมเยอะกว่าคนญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะ คือเท่าที่ผมดูเนี่ยคร่าวๆเนี่ยคือแบบแต่ละคนเนี่ย คือเติมแบบเป็นหลักแสนหลักล้านแล้วอะ แต่ผมคิดนะนี่ความคิดผมนะผมคิดว่า global อะเติมเยอะกว่าญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นประชากรเขาน้อยนะ อันนี้สำหรับผมนะความคิดผมนะ <laughs> อันนี้คือถ้าเทียบอะผมมองว่าค่า คือ global เติมเยอะกว่าเนาะเพราะว่ามัน ใหญ่กว่า คือมันมีทั้ง ไทยใช่ไหมแล้วก็ อังกฤษใช่ไหมอเมริกาอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าผมผิดขออภัยนะแต่ถ้าที่ผมคิดอะความคิดผมอะนะครับ ก็คิดว่า global มันเติมเยอะกว่านะ แต่ว่าคือเขาควรจะดูแลให้ดีกว่านี้หรือเปล่า <laughs> อันนี้คือถ้าเป็นผมนะผมจะไม่เปิดของ ญี่ปุ่นก่อนนะคือถ้าผมเป็นเกมตัวเกมนะครับ ผมจะ เปิดพร้อมกันน่ะถึงมันจะช้านะครับแต่คือการที่คุณแบบ2มาตรฐานแบบเนี้ย มันทำให้คนที่แบบ เขาเรียกว่าไงคนที่อยู่ใน global เงี้ยเขายิ่งเสียความรู้สึกนะ แล้วแบบคนที่เติมหนักๆอย่างเงี้ยเขาก็แบบ เชื่อกูจะเติมเกมอย่างนี้ดีไหมว่า จากที่เขาเคยเติมเขาอาจจะไม่เติมก็ได้นะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนี่คือผมแบบว่าคือมันปิดนานขนาดเนี้ย คือผมที่จริงอะผมคิดแล้วนะว่าผมจะขายทีนี้ด้วยเหมือนกันนะผมก็เริ่มคิดนะ ว่าลองมาชั่งน้ำหนักดูนะว่าผมจะขายดีไหมเพราะว่าผมดูแล้วเกมมันแบบ กระท่อนกระแท่นอะอันนี้ความคิดผมนะ <laughs> คือ <laughs> ผมไม่รู้อะว่าเกมมันจะปิดเมื่อไหร่ ผมไม่รู้ว่าเกมมันจะแบบอยู่นานไหมอะ นี่ความคิดผมนะ คือการที่มันปิดขนาดนี้ <laughs> แล้วคือผมก็ <laughs> อันนี้ความคิดผมนะ อันนี้ส่วนตัวนะ คือ ผมไม่รู้ไงว่าตัวเกมอะมันจะ เปิดไปอีกนานเท่าไหร่ด้วยนะครับ การที่มันทำแบบนี้มันเสียรายได้เยอะแน่นอนนะ ผมบอกเลยนะครับ การที่มันปิดนานขนาดนี้แล้ว มันเปิดญี่ปุ่นก่อน โดยการที่มันสองมาตรฐานกับ global อะนะครับ มันทำให้แบบ คนน่ะที่อยู่ global อะ เติมน้อยลงนะ อันนี้ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ผมก็จะ เนี่ยคือผมก็กำลังคิดอยู่ผมจะขายดีไหม ตอนเนี้ยคือ ถ้าเซิร์ฟเปิดเดี๋ยวผมจะคิดดูอีกทีนะ แต่ตอนนี้ก็คิดมาในหัวนะว่าจะขายแล้วก็จะเลิกเล่นแล้วนะครับสำหรับ One Piece นะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะพี่ทำไมมันก็แค่ปิดปรับปรุงแค่2วันทำไมพี่ถึงขั้นเลิกเล่นเลยเหรอ สาเหตุแรกเนี่ยมันมาเพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่ามันกระท่อนกระแท่นนะครับเกมเนี่ย คือการที่ คุณมาปิดเซิร์ฟอย่างเงี้ยแล้ว มันนานขนาดนี้ แล้วมีปัญหากับ App Store ด้วยนะ ใช่ไหม คือการที่คุณมีปัญหากับ App Store หรือว่า Play Store เนี่ยมันอาจในอนาคตอ่ะเขาอาจจะยกเลิกของ iOS ก็ได้ อันนี้ก็ความคิดผมนะ <laughs> ผมก็ย้ำตลอดนะว่าความคิดผมนะ ผมคิดว่าแบบนั้นนะ ผมก็เลย ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งอ่ะ iOS อ่ะมันเล่นไม่ได้ ผมก็ต้องเลิกเล่นเกมนี้อยู่ดีนะ หรือ ในอนาคตตัวเกมทำให้เล่นได้แต่ของเซิร์ฟญี่ปุ่น แล้วเซิร์ฟ global เล่นไม่ได้ ผมก็น่าจะเล่นไม่ได้อยู่ดีอะผมก็เลยแบบว่าถ้าสู้ขายตอนนี้ไป ดีกว่า เงิน ตรงนั้นแทนที่เราจะได้มามันกลับไม่ได้มาอย่างเงี้ย มันก็เสียดายนะ ใช่ไหม ถ้าในอนาคตอะ เกมมัน เขาเรียกว่าไงนะ อยู่ๆอ่ะ มันผีเข้าผีออกอ่ะอยู่ๆมันก็ประกาศบอกว่า iOS เล่นไม่ได้แล้วเพราะว่ามีปัญหากับ App Store หรือ Global เล่นไม่ได้แล้วเล่นแต่ของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมไม่น่าถึงขนาดนั้นหรอกไม่น่าถึง Global หรอก แต่ว่าไอ้ App Store เนี่ยมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวถ้า เกิดว่าพรุ่งนี้เนี่ย ทางตัวเกมอ่ะมันยังเล่นไม่ได้เนี่ย คือ ผมอะมีโอกาสสูงกว่าเดิมเยอะมากนะ ที่จะขาย รหัสเกมนี้นะ แล้วผมพอขายปั๊บผมก็จะเลิกเล่นเลย สำหรับเกมนี้นะ ก็อาจจะไม่ได้เห็นผม stream เกมนี้แล้ว แล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นผมเล่นเกมนี้แล้วเนาะ แต่ว่า ถ้าในวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาเปิด ผมก็จะลองมาคิดดูอีกทีนะว่ามันคุ้มค่าไหม จะ ถือความเสี่ยงนี้ไว้ไหม มันก็ต้องดูหลายอย่างนะครับ คือ มันเหมือนถือหุ้นดีกว่า ผมว่าอย่างนี้นะ แต่เกมมันเล่นเพื่อความสนุกอะเนาะ แต่คือถ้าเกมมัน <laughs> คือยังไงดี มันเป็นเกมฟาร์มนะ สมมุตินะ คุณลองคิดภาพตามผมนะ มันเป็นเกมที่ เราต้องใช้เวลาเล่นกับมัน เป็นปีๆ แล้วสมมุติว่า ไอ้สิ่งที่เราเล่นมาเป็นปีๆอ่ะ อยู่ๆอ่ะ มันก็สูญสิ้นอ่ะ มลายสิ้นอ่ะ คุณจะรู้สึกยังไง โดยที่คุณไม่ได้อะไรกลับมาเลยสักกระแดงเดียว ไม่ได้อะไรเลย แล้วไอ้ตรงนั้นมันก็สูญสิ้นไป เวลาที่คุณเล่นเกมตรงนั้นมันก็ สลายกลายเป็นฝุ่น ผมก็เลยมานั่งคิดดู เอ๊ะ เราจะขายดีไหม แล้วก็จะได้ไม่ต้องแบบ ถือความเสี่ยงที่เกมมันจะปิด หรือ เกิดเหตุอุบัติเหตุที่ทำให้อย่างที่ผมว่าไปเนาะ iOS เล่นไม่ได้ หรือ ความเสี่ยงอื่นๆ มันก็ฉุดคิดขึ้นมาในหัวเต็มไปหมด แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นแค่ผมคนเดียวเนาะ คนอื่นก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องคิดแบบผมก็ได้นะ ผมก็แค่ มาระบาย มากกว่า ก็ไม่ได้ทำคลิปวันพีซเลย ก็เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าวันพรุ่งนี้มันเป็นอย่างนี้ก็ เต็มตัวครับ ผมประกาศขาย ชัวร์ๆเลย ถ้าพรุ่งนี้มันยังไม่เปิดนะ ผมประกาศขายดีนี้ชัวร์ๆเลยนะ ก็ รอติดตามที่ช่องเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ